สุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 10 ถ้าเจ้าอ่อนล้าในวันยากลำบากกำลังของเจ้าก็น้อย ข้อนี้ผมท่องในฉบับ 1971 บอกว่าถ้าเจ้าท้อใจในวันเคราะห์ร้ายกำลังของเจ้าก็น้อย ข้อนี้ชอบมากเลย คือข้อนี้เนี่ยมันจริงจริงๆนะข้ออื่นก็จริงนะแต่ว่าข้อนี้ถูกใจ บอกว่าในวันที่เจ้าไม่ควรท้อใจ ในวันที่เจ้าไม่ควรจะอ่อนระอาใจ ก็คือวันที่เจ้าพบกับใน1971ว่าวันเคราะห์ร้าย หรือว่าวันที่เจอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเป็นวันที่ไม่ควรที่จะอ่อนละอาใจ เพราะว่าในวันนั้นเนี่ยในวันเคราะห์ร้ายหรือวันที่เจอสิ่งที่ไม่ดี เป็นวันที่เราต้องการกำลังมากเลยใช่ไหมในการที่จะต่อสู้ฟันฝ่า ดังนั้นถ้าเราท้อใจเราจะอ่อนกำลัง ด้วยเหตุนี้วันที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีวันแห่งความยากลำบากเนี่ยจงบอกกับตัวเองว่าใจเอ๋ยใจเอ๋ยวันนี้ห้ามท้อนะพอดีปัญหาเยอะช่วงนี้ท้อไม่ได้ เดี๋ยวว่างๆตอนไม่มีปัญหาเธออยากท้อเธอค่อยท้อนะแล้วก็เตือนตัวเองว่าใช่ วันที่ฉันไม่ควรท้อที่สุดก็คือวันแห่งความยากลำบากวันแห่งการเคราะห์ร้ายนี่แหละดังนั้นใจเอ๋ยอย่าเพิ่งท้อแล้วก็โดยการใช้วิธีนี้เนี่ยมันก็ช่วยผมได้มากเลยนะครับก็คือว่าในวันที่ยากลำบากหรือวันเคราะห์ร้ายเนี่ยที่ใน1971บอกเนี่ยในวันเคราะห์ร้ายเนี่ยก็จะพยายามไม่ท้อใจเพราะใจช่วงนี้ท้อไม่ได้กำลังยุ่ง <laughs> มาท้อช่วงนี้ลำบากเชียวนะทีนี้พอวันอื่นที่วันไม่เคราะห์ร้ายใช่ไหมมันก็ไม่ต้องท้อใจสิเนาะมันเป็นวันยินดีมันจะไปท้อใจทำไมโดยวิธีนี้ก็เลยทั้งวันเคราะห์ร้ายกับวันไม่เคราะห์ร้ายก็เลยไม่ท้อใจทั้งคู่ก็เลยมีชีวิตที่มีความสุขนะดังนั้นเคล็ดลับนี้น่าจะลองเอาไปใช้ดูนะครับได้ผลดีในยามที่มีปัญหาเยอะเนี่ยหนุนใจตัวเองว่าใจเอ๋ยใจเอ๋ยช่วงนี้โทษทีนะกำลังยุ่งเธออย่าเพิ่งท้อใจนะเธอต้องกระตือรือร้นเธอต้องใช้กำลังในการต่อสู้ข้อนี้เนี่ยทำให้นึกถึงเรื่องของกษัตริย์ดาวิดยังไม่เป็นกษัตริย์ตอนนั้นนึกถึงเรื่องของดาวิดเนี่ยหนีจากการตามล่าของซาอูลครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งถึงใน1ซามูเอลบทที่27ข้อที่1หลังจากนี้จนอ่อนละอาละไว้ชีวิตซาอูลตั้งหลายครั้งแล้วซาอูลก็ยังตามฆ่าเราอีกนะดาวิดก็พูดนึกในใจว่าข้าคงพินาศสักวันหนึ่งด้วยมือของซาอูลไม่มีสิ่งใดจะดีไปกว่าที่ข้าจะหนีไปยังแผ่นดินของคนฟิลิสเตียซาอูลจะได้เลิกตามมาสังหารข้าสักทีแล้วข้าก็จะรอดพ้นจากมือของซาอูลแน่ถ้าข้าทำอย่างนั้นในวันที่ดาวิดคิดว่าโอ้พระเจ้าคงช่วยเขาไม่ไหวละดังนั้นต้องใช้แผนนี้ก็คือหนีไปซ่อนตัวในฟิลิสเตียดีกว่าเพราะว่าขืนอยู่ที่อิสราเอลอาจจะพลาดท่าวันไหนพระเจ้าช่วยไม่ทันแล้วซาอูลมาจับได้แล้วแย่เลยเขาก็เลยเลือกหนีไปอยู่ที่ฟิลิสเตียแล้วก็กษัตริย์ของฟิลิสเตียก็เลยให้เขาไปอยู่ที่เมืองซีลาซึ่งปรากฏว่าที่นั่นเองถ้าไปอ่านดูนะเป็นช่วงเลวร้ายที่สุดของดาวิดเป็นช่วงที่แย่ที่สุดดาวิดผู้ที่สู้กับโกไลแอทเนี่ยใช้ก้อนหินแค่ก้อนเดียวปราบโกไลแอทได้ดาวิดกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอิสราเอลพอเขาเลือกทำแบบท้อใจเนี่ยดูเหมือนดีนะซาอูลไม่ตามฆ่าเขาอีกเลยหลังจากที่เขาหนีไปฟิลิสเตียโดยความเริ่มหมดหวังแล้วเขาก็เลยทำแบบหมดหวังเนี่ยแต่ว่าในมุมมองผมว่าเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดแย่ยิ่งกว่าตอนที่เขาไปฆ่าผัวชิงเมียเนี่ยที่ไป ชิงบับเชบามาซะอีกในช่วงนี้นะคือว่าตอนที่เขาไปอยู่เมืองซีลากเขาก็ออกไปปล้นอามาเลกปล้นคนต่างๆมาในบริเวณนั้นใช่ไหมแล้วก็เอาสมบัติเนี่ยกลับมาให้กษัตริย์ของฟิลิสเตียบอกว่านี่ไงผมไปปล้นอิสราเอลมาเขาโกหกว่าไปปล้นอิสราเอลมาแต่ที่หนักกว่านั้นคือว่าเพื่อไม่ให้คนในเมืองเนี่ยมารายงานให้รู้ว่าไอ้ที่ไปปล้นเนี่ยไม่ใช่อิสราเอลเขาเลยฆ่าคนในเมืองทิ้งทั้งหมดพระคัมภีร์บอกทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กไม่มีเหลือเลยสักคนหนึ่งโอ้โหกษัตริย์ดาวิดผู้สง่างามฆ่าผู้หญิงฆ่าเด็กที่ไม่มีทางสู้เพื่อให้ตัวเองเอาตัวรอดเป็นช่วงที่แย่ที่สุดของดาวิดก็ว่าได้เมื่อเขาทำแบบที่เขาท้อใจขณะที่เขาท้อใจในเหตุการณ์ต่อมาไม่กี่บทต่อมาใน1 ซามูเอลบทที่30หลังจากที่ดาวิดอยู่ที่เมืองซีลากแล้วเนี่ยคนฟิลิสเตียก็ไปรบกับอิสราเอลก็เลยเอาดาวิดเนี่ยไปสู้รบกับอิสราเอลด้วยระหว่างทางคนฟิลิสเตียก็เปลี่ยนใจไม่เอาดีกว่าเผื่อมันทรยศเราก็เลยไล่ดาวิดกลับบ้านดาวิดกับพวกก็กลับมาบ้านพอกลับมาบ้านปรากฏว่าพอมาถึงเมืองซีลากคนอามาเลกได้มาปล้นเมืองเผาเมืองทิ้งแล้วก็เอาสมบัติทั้งหมดไปแล้วก็กวาดต้อนภรรยาและลูกๆของดาวิดและทหารไปเป็นเชลยหมดเลยดังนั้นพอพวกทหารและดาวิดกลับมาเขาก็เสียใจมากเขาก็ร้องไห้1 ซามูเอลบทที่30ข้อที่6บอกว่าดาวิดร้องไห้เป็นทุกข์อย่างหนักร้องไห้ร้องไห้พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาร้องจนไม่มีแรงจะร้องแล้วก็ขณะที่กำลังทุกข์ใจสุดๆนั้นน่ะความทุกข์ก็ประดังซ้ำเข้ามาพวกประชาชนก็บอกว่าเนี่ยที่ฉันต้องสูญเสียลูกสูญเสียเมียเนี่ยก็เพราะว่าดาวิดนั่นแหละพวกเขาก็เลยเอาหินขว้างดาวิดให้ตายโอ้โหหนักเข้าไปอีกใช่ไหมขณะที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจขณะที่กำลังพบกับปัญหามากมายเนี่ยแทนที่คนที่อยู่เคียงข้างจะให้กำลังใจยังจะมาฆ่าเราทิ้งซะอีกเนี่ยแต่ว่า1 ซามูเอลบทที่30ข้อที่6ตอนท้ายบอกว่าแต่ดาวิดมีกำลังขึ้นในพระเจ้าของท่านแล้วก็ดาวิดก็รวบรวมกำลังขึ้นมาแล้วก็รวบรวมคนแล้วก็ไปตามสู้กับอามาเลกแล้วก็ช่วยคนกลับมาได้ทั้งหมดแล้วก็ได้รับทรัพย์สมบัติกลับมาอีกมากมายเหตุการณ์ก็กลับตาลปัตรเมื่อยามที่ท้อใจที่สุดนั้นดาวิดมีกำลังขึ้นในพระเจ้าไม่ได้มีใครมาหนุนใจดาวิดแล้วดาวิดจึงมีกำลังขึ้นแต่ว่าดาวิดเลือกที่จะมีกำลังขึ้นเองในพระเจ้าผมชอบข้อนี้ว่าถ้าเจ้าท้อใจในวันที่เจ้าเคราะห์ร้ายกำลังของเจ้าก็น้อยในวันเคราะห์ร้ายนั้นน่ะเป็นวันที่เราต้องหนุนใจตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยใจเอ๋ยวันนี้ไม่ใช่เวลาท้อใจวันนี้ต้องกระตือรือร้นวันนี้ต้องเข้มแข็งวันนี้ต้องหนักแน่นอยากจะท้อไปท้อวันอื่นไม่ใช่วันนี้หากวันนี้ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาหรือความยากลำบากในชีวิตอยู่นะครับบอกกับใจเลยใจใจใจวันนี้ห้ามลาพักร้อนวันนี้ไม่ใช่เป็นเวลาท้อใจนึกถึงดาวิดยามที่เขาถูกกดดันที่สุดก่อนหน้านี้เขาท้อใจเขาทำแบบเขาท้อใจสร้างปัญหาใหญ่ในชีวิตแต่บัดนี้เมื่อเขาท้อใจแล้วเขาก็มีกำลังขึ้นในพระเจ้าเขาระลึกถึงพระเจ้าแล้วก็มีกำลังขึ้นหมดไม่ใช่เวลาท้อใจไม่ใช่เวลาโมเดลร้องไห้อยู่ลุกขึ้นมาแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยการพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็ปัญหาก็คลี่คลายจริงๆดังนั้นวันนี้นะครับหากท่านกำลังเผชิญกับความทุกข์ความยากลำบากอยู่วันนี้ไม่ใช่วันท้อใจ ไม่ควรจะท้อใจไม่เหมาะที่จะท้อใจที่สุดจงมีกำลังขึ้นในพระเจ้าลุกขึ้นมาพึ่งพาพระเจ้าและทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อแก้ไขสถานการณ์เหล่านั้นโดยการพึ่งพาพระเจ้าในพระธรรมเยเรมีย์บทที่48ข้อที่40ถึง41ได้พูดถึงว่าโมอับเนี่ยพบกับการโจมตีอย่างรุนแรงของศัตรูของบาบิโลนเนาะแล้วเกิดอะไรขึ้นจิตใจของบรรดานักรบของโมอับในวันนั้นก็เป็นเหมือนกับจิตใจของผู้หญิงซึ่งกำลังเจ็บครรภ์และคลอดบุตรคือพระคัมภีร์อธิบายเยเรมีย์บทที่48เนี่ยอธิบายว่าโมอับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้คือว่านักรบที่กล้าหาญของเขาเนี่ยจะท้อใจพอท้อใจเสร็จเป็นยังไงรู้ไหมเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่กำลังคลอดบุตรไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะผู้หญิงธรรมดายังพอสู้ได้ใช่ไหมผู้หญิงที่จะคลอดบุตรเนี่ยโอ้คงไม่สู้ไม่ปวดท้องเหลือเกินกำลังจะคลอดเนี่ยนักรบที่กล้าหาญเนี่ยกลายเป็นคนที่อ่อนแอได้หากจิตใจของเขาปล่อยให้ท้อแท้หมดกำลังใจเยเรมีย์บทที่51ข้อที่30พูดถึงนักรบแห่งบาบิโลนบอกว่านักรบแห่งบาบิโลนหยุดรบแล้วกำลังของเขาก็ถดถอยไปเขากลายเป็นเหมือนผู้หญิงที่อาศัยของมันก็กำลังลุกไหม้และดานประตูของมันก็กำลังจะหักเป็นเหมือนผู้หญิงที่อ่อนแอแล้วก็ไม่สามารถป้องกันบ้านเรือนของตัวเองได้นักรบแห่งบาบิโลนผู้กล้าหาญแต่ในวันที่เขาถดถอยท้อถอยก็ไม่มีกำลังประเด็นที่ยกมาทั้งสองกรณีชี้เห็นว่าใช่จิตใจเนี่ยสำคัญมากอย่าปล่อยให้จิตใจท้อถอยในวันที่สำคัญวันที่จำเป็นที่ต้องใช้จิตใจนั้นก็คือวันที่พบกับความทุกข์ความยากลำบากถ้าเจ้าท้อแท้ในวันแห่งความทุกข์ยากเมื่อความทุกข์ยากเกิดขึ้นอาจจะเป็นความกันดารอาหารความอดอยากความลำบากการกดขี่ข่มเหงนั่นเป็นเวลาที่ต้องมีกำลังไม่ใช่เวลาที่ท้อใจแล้วเราจะมีกำลังได้ยังไงทำเหมือนดาวิดมีกำลังขึ้นในพระเจ้าเมื่อดาวิดเข้ามาหาพระเจ้าเขามีกำลังขึ้นวันนี้หากท่านกำลังท้อแท้หมดกำลังใจกำลังทุกข์ใจไม่ใช่เวลาท้อแท้เป็นเวลาต้องเติมพลังใหญ่เลยก็คือเข้ามาหาพระเจ้าผู้เป็นแหล่งกำลังที่แท้จริงของเราก่อนผ่านข้อนี้ไปมีคำสั้นๆคำหนึ่งอาจจะดูไม่สำคัญแต่สำคัญมากทีเดียวถ้าเจ้าอ่อนกำลังในวันยากลำบากหรือว่าถ้าเจ้าท้อใจในวันคำว่าวันวันเคราะห์ร้ายวันคือความจริงลึกอันนึงที่ซ่อนอยู่ในข้อนี้นะคือว่าอ๋อไอช่วงที่ยากลำบากหรือที่เรียกว่าเคราะห์ร้ายเนี่ยมันเป็นช่วงวันคือว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่วัน <laughs> อาจจะหลายวันหน่อยแต่ว่าเป็นแค่ช่วงวันเท่านั้นดังนั้นวันนี้หากท่านกำลังพบกับความทุกข์ความยากลำบากต่างๆให้รู้เถอะว่ามันเป็นแค่เพียงชั่วสั้นๆชั่วประเดี๋ยวเดียวเป็นช่วงวันหนึ่งเท่านั้นเองหลายครั้งเมื่อความยากลำบากเกิดขึ้นกับใครบางคนหรือเกิดขึ้นกับเราอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องมันมีแนวโน้มที่เราหรือว่าคนบางคนเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังตกอยู่ในพระพิโรธของพระเจ้าเขานึกถึงบาปที่เขาได้ทำไป เขานึกถึงโอ้สิ่งเลวร้ายที่เขาได้ทำไปใช่สงสัยเขากำลังตกอยู่ในพระพิโรธของพระเจ้าเขารู้สึกว่าใช่คำอธิษฐานของเขาเนี่ยอธิษฐานไปพระเจ้าก็ไม่เห็นตอบพระเจ้าได้ซ่อนพระพักตร์ไปจากเขาเสียแล้วดังนั้นเมื่อเขาอธิษฐานอะไรมันก็เลยไม่เกิดขึ้นเขารู้สึกว่าการช่วยกู้จากพระเจ้าความรอดที่มาจากพระเจ้าคงจะไม่มาถึงอย่างที่เขาคาดหวังอันนี้คือความท้อใจในยามที่ทุกข์ยากในยามที่ลำบากนั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคำโกหกของศัตรูไม่เป็นความจริงความจริงแล้วสำหรับประชากรของพระเจ้าเราจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในการเผชิญความทุกข์ยากลำบากนั้นก็คืออดทนรอคอยพระเจ้าการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้าจะมาถึงเราอย่างแน่นอนให้เรารู้ตัวว่าเราเนี่ยเป็นประชากรของพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักให้เรายึดความเชื่อนี้เอาไว้คนที่ปล่อยความเชื่อนี้ไปเขารู้สึกว่าใช่สงสัยพระเจ้าไม่รักเขาแล้วสงสัยพระเจ้าโกรธเขามากเนี่ยพระเจ้าโกรธเขาพระเจ้าก็เลยทำแบบนี้กับเขาเขาจะหมดกำลังคนที่ไม่ยึดความเชื่อที่แท้จริงว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้าเขาเป็นประชากรของพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักการที่เราไม่กล้าเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยรักเราพระเจ้าหวังดีกับเราพระองค์จะทำสิ่งที่ดีกับเราจึงทำให้คำอธิษฐานของเราเนี่ยไม่มีพลังเราอธิษฐานด้วยความไม่เชื่อเราก็เลยไม่ได้รับคำตอบการที่เราไม่กล้าเชื่อว่าพระเจ้ารักเราพระเจ้าจะช่วยเราแน่จึงทำให้เราท้อใจในวันที่เราจำเป็นต้องรับกำลังอย่างมากที่สุดจริงๆแล้วในพระคัมภีร์ชี้อย่างชัดเจนว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธิเดชของพระเจ้าก็มีเต็มขนาดขึ้นที่นั่นในยามที่เราพบความทุกข์ความยากลำบากนี่แหละเป็นเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งที่ฤทธานุภาพของพระเจ้าการช่วยกู้ของพระเจ้าปาฏิหาริย์จากพระเจ้าจะมาสู่ชีวิตของเราดังนั้นในยามที่พบกับความทุกข์ยากลำบากอย่ามัวแต่ท้อใจแต่มาหาพระเจ้ารับการเสริมกำลังจากพระองค์เพื่อเราจะมีกำลังเผชิญกับเหตุการณ์นั้นอย่างมีชัยชนะ